สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆ ที่เป็นสินเชื่อกู้ออนไลน์ได้ วงเงินสูงสุดถึง สอง ล้านบาท ปลอดชำระเป็นระยะเวลานานถึง สิบสอง เดือน เป็นสินเชื่อที่สร้างโอกาส จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยล่าสุด SME D Bank ได้ประกาศโครงการสินเชื่อสร้างโอกาส เสริมสภาพคล่องวงเงิน ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะจากธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์การกู้คือเพื่อใช้นำไปปรับปรุงเสริมสภาพคล่องในการดำเนินกิจการ หรือสำรองเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจ หรือเป็นไปตามที่คณะกรรมการบริหารกำหนดทั้งนี้ห้ามให้สินเชื่อแก่ SME เพื่อนำเงินกองทุนไปชำระหนี้เดิมของสถาบันการเงินอื่นหรือ Refinance หรือทดแทนหนี้เดิมในสถาบันการเงินเดิม เว้นแต่เป็นการลงทุนเฉพาะที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศโดยมีการเปิด L C เพื่อนำเข้าสินค้าและมีระยะเวลาไม่เกิน สิบสอง เดือน ให้สามารถนำเงินกองทุนไปชำระหนี้ที่เกิดจากการเปิด L C หรือ ที อาร์ ให้กับสถาบันการเงินอื่นได้โดยคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามของผู้อยู่ในข่ายได้รับการสนับสนุนด้านสินเชื่อ คือ หนึ่ง เป็น SME ที่มีศักยภาพและมีขนาดของกิจการดังต่อไปนี้ คือกิจการประเภทการผลิตสินค้าหรือการให้บริการ โดยมีจำนวนการจ้างงานไม่เกิน สองร้อย คน หรือมีมูลค่าสินทรัพย์ถาวรไม่รวมที่ดินไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท กิจการประเภทการค้าปลีกหรือค้าส่งโดยมีจำนวนการจ้างงานไม่เกิน ห้าสิบ คนหรือมีมูลค่าสินทรัพย์ถาวรไม่รวมที่ดินไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท สอง เป็น SME ที่เป็นนิติบุคคลสัญชาติไทยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เฉพาะที่เป็นบริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล หรือนิติบุคคลประเภทอื่นตามที่คณะกรรมการบริหารกำหนด สาม เป็น SME ที่เป็นผู้ผลิตให้บริการค้าปลีกหรือค้าส่งในธุรกิจดังต่อไปนี้ ได้แก่กลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว กลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารแปรรูป กลุ่มอุตสาหกรรมแฟชั่น กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน กลุ่มอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก กลุ่มอุตสาหกรรมก่อสร้าง กลุ่มอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ และธุรกิจอื่นให้เป็นไปตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองห้าหกหนึ่ง หรือตามที่คณะกรรมการบริหารกำหนด ทั้งนี้ธุรกิจที่ไม่เข้าข่ายที่จะให้การสนับสนุน ได้แก่ธุรกิจจัดสรรที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเพื่อขาย หรือธุรกิจผิดกฎหมาย หรือธุรกิจที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของสังคม สี่ มีระบบบัญชีเดียวหรือแจ้งความประสงค์ที่จะเข้าสู่ระบบบัญชีเดียว ห้ามไม่เป็น เอ็น พี แอล หรือถูกดำเนินคดีณวันยื่นขอเข้าโครงการ หก มีประวัติชำระหนี้ปกติและไม่มีหนี้ค้างชำระกับสถาบันการเงินณวันยื่นขอเข้าโครงการ เจ็ด ต้องไม่อยู่ระหว่างการยื่นความประสงค์หรือได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินจากทุนหมุนเวียนที่ได้ดำเนินการอยู่แล้ว ได้แก่กองทุนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เงินทุนหมุนเวียนเพื่อการส่งเสริมอาชีพอุตสาหกรรมในครอบครัวและหัตถกรรมไทย กองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ และ แปด เป็นไปตามที่คณะกรรมการบริหารกำหนดโดยการรับสมัครและคัดเลือก SME เข้าโครงการนั้น จะเปิดรับสมัคร SME ยื่นความประสงค์เข้าร่วมโครงการในสำนักงาน โดยผ่านช่องทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงาน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย SME ฟันด์ ดอท คอม ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เว้นแต่วงเงินสินเชื่อจะหมดก่อน โดยสำนักงานมีหน้าที่บริการการจัดสรรสินเชื่อในภาพรวม โดยให้เป็นไปตามที่สำนักงานกำหนดค่ะ โดยสำนักงานจะจัดลำดับการขอ SME ที่ยื่นความประสงค์เข้าร่วมโครงการ และส่งให้หน่วยร่วมดำเนินการ เพื่อเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ตามความเป็นไปได้ของโครงการและอนุมัติสินเชื่อ โดยหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการมีหน้าที่และอำนาจพิจารณาและคัดเลือก SME ที่มีคุณสมบัติเข้าข่ายของโครงการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เพื่อเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการและอนุมัติสินเชื่อโดยวงเงินสินเชื่อต่อรายเริ่มตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท สูงสุดไม่เกิน สองล้านบาท และประเภทสินเชื่อเป็นสินเชื่อ Long Term Loan หรือสินเชื่อเงินกู้ระยะยาว ระยะเวลาการกู้สูงสุดไม่เกิน เจ็ด ปี ปลอดชำระคืนเงินต้นสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน โดยให้พิจารณาตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้ ส่วนอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปีตลอดอายุสัญญา หากมีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการบริหารประกาศกำหนด กรณีผิดนัดชำระหนี้ให้เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติของหน่วยร่วมดำเนินการ แต่ทั้งนี้สูงสุดไม่เกินอัตราดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนด โดยการยื่นสินเชื่อผ่านช่องทางออนไลน์ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย SME ฟันด์ ดอท คอม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ หรืออีเมล SME ฟันด์ ดอท เซอร์วิส แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ